สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามเยี่ยมชมสวนลูกค้า สวนเสี่ยลนที่บ้านเขาแก้วอำเภอท่าใหม่นะครับ วันนี้เราได้นำผลิตภัณฑ์ไมโครเซตมาส่งให้ลูกค้า ที่นำมาใช้ฉีดพ่นทุเรียน ตอนนี้ทุเรียนของเสี่ยลนนะครับ ก็ได้ประมาณ 3 เดือนกว่าๆลูกโต 3-4 โลนะครับ วันนี้ฝนกระหน่ำอย่างต่อเนื่องเลยไม่ยอมหยุดให้เราได้ถ่ายทำเลย นะครับ ดูสิครับ หลังจากที่ใช้แล้ว ลูก กลมสมบูรณ์เบ่งพูได้สวยมาก ใบเขียวเข้มสมบูรณ์ใบอ่อนรัดมาก็ กลางไวแผ่ไวรักษาทั้งใบเก่าใบใหม่ได้ดี ลูกไม่มีเสียทรงเลยครับ ดูสิครับ ลูกกลมดีมาก ทุกต้นเลยครับต้นที่โทรมป่วยก็ฟื้นดี ลูกเยอะมาก นี่เราได้นำไมโปรเซสมาส่งให้ลูกค้าวันนี้ ไปดูต้นนี้นะครับ ดูสิครับ โอ้ยหลังจากฉีดพ่นไปแล้ว ลูกสมบูรณ์ ใบสมบูรณ์ต้นฟื้นดีลูกดกมากเลยนะครับ เมื่อใช้ชุดไมโปรเซสชุดนี้ใช้ ไปในช่วยการเติมอาหารให้กับทุเรียนทุเรียนก็สมบูรณ์ดี ต้นที่ป่วยที่เน่าก็ หายป่วยนะครับ ใบเขียวสมบูรณ์ลูกสมบูรณ์ติดลูกดกมากเลย ดูครับทุกต้นเลย ฝนก็ตกยันไม่หยุดเลย เสียดายนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปถ่ายทำให้ทั่วสวนนะครับ ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับทุเรียน รัดใบอ่อนแบบนี้ แล้วลูกหลุดร่วง ลูกเสียทรงเบี้ยว ไม่ขึ้นตรงภูไม่เป่งนะครับ ถ้าท่าน ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ไมโครเซตไปช่วยในการบำรุงเติมเต็มอาหารให้กับทุเรียนของท่าน ทุเรียนของท่านจะสมบูรณ์ มีภูที่เป่งสวยงาม อย่างนี้แน่นอนครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน